หลังจากเมื่อวานผมประกาศว่าวันนี้จะมีการฟ้องในส่วนที่เหลือ วันนี้ครับทีมทนายทีมกฎหมายของการรถไฟแห่งประเทศไทยเดินทางไปที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์ครับไปเป็นโจทยื่นฟ้องบรรดาเครือข่ายทางการเมืองเจ้าสัวนายทุนผู้มีอิทธิพลในจังหวัดบุรีรัมย์ครบทุกแปลงจบทุกกระบวนท่ามันก็คงจะจบแล้วครับนายแต่เรื่องราวเนี่ยนะนะครับไอ้พัดเอิญว่าสายลับแจ้งกับผมมาบอกทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยทีมทนายของเขากระโดงเขาพูดกันแบบนี้เขาบอกว่าไม่เป็นไรอ่าวันนี้แลดูเหมือนจะแพ้ทนายอั๋นไม่เป็นไรเขายังมีไม้ตายไม้เด็ดไม้สุดท้ายเตรียมจะทิ้งให้ดู หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดในคดีนี้ก็คือหลังจากถ้าเขาแพ้คดีเขาจะนำความไปฟ้องกรมที่ดินบอกได้รับความเสียหายจากการที่เขาได้ลงทุนจากการที่เขาได้รับโฉนดมาโดยชอบโดยการซื้อมานู่นนี่นั่นเขาจะฟ้องกรมที่ดินนับหมื่นล้าน แล้วทนายความจะคิดค่าว่าความคิดเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ทำให้เนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ที่เขากระโดงได้เงินเยียวยาจากภาครัฐก็คือกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยได้หมื่นล้านทนายความจะได้เป็นพันล้านแม่ทนายความกาจะรวยเป็นพันล้านไอ้ห่าแบ่งกูสักร้อยล้านหน่อยสิ <laughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอันตรายและอาจจะเกิดขึ้นได้จริงคุณลองคิดดูนะเออนายกรัฐมนตรีของไทยครับเป็นคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ที่เขากระโดงครับอนุมัติงบผ่านคอรอมอ สี่พัน ล้านให้กับงบมอโต้ จี พี ถูกไหมฮะใช้เวลาพิจารณาเพียงแค่ห้าวันสัญญาเหลืออีกแค่ ตั้งหนึ่งปี นะทีนี้ถ้าเกิดว่าไอ้คนที่เขากระโดงเนี่ยนะถ้าเกิดคนที่เขากระโดงถูกคำพิพากษาของศาลถึงที่สุดขับไล่แล้วเนี่ยไอ้คนที่เขากระโดงเขาไปฟ้องกรมที่ดินคุณคิดว่าคนที่เป็นเจ้ากระทรวงมหาดไทยคุมกรมที่ดินเนี่ยเป็นใครแล้วคุณคิดว่าเจ้ากระทรวงจะสะกิดให้อธิบดีกรมที่ดินจ่ายเงินให้กับไอ้คนที่อยู่เขากระโดงที่แพ้คดีหมื่นล้านเนี่ยเป็นเรื่องยากไหมครับคงไม่ใช่เรื่องยากเพราะผลประโยชน์มันทับซ้อนกันอยู่ก็เหมือนกับผมยกตัวอย่างมอโต้ จี พี อ่ะก็เหมือนกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาถูกไหมครับล้วงกระเป๋าซ้ายไปให้กระเป๋าขวาเออตัวเองมีอำนาจแล้วตัวเองก็อยู่ในกระเป๋าขวาด้วยล้วงจากซ้ายไปให้ขวาล้วงขวาไปให้ซ้ายประชาชนอยู่ตรงไหนประชาชนอยู่ตรงไหนประชาชนก็คงจะอยู่ตรงกลางระหว่างกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาคืออะไรบางคนบอกท่านนายอันอะไรอยู่ตรงกลางกระเป๋าซ้ายกระเป๋าสัวขวาวะ ก็ไอ้กระโปงยังไง <laughs> ประชาชนเป็นแค่ลูกกระโปงเหรอ